สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา
อาร์ บี News กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน
News
อาร์ บี News เรื่องราวดีๆ ข่าวสารดีๆภายในสามนาที
จากที่พวกเราได้รายงานไปแล้ว มีหลายคนอาจจะสงสัยว่าพวกเรารู้ค่า PM สองจุดห้า ได้อย่างไร
พวกเราใช้แอป แอร์ บี เค เค ค่ะ
การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ง่ายๆนะ
กดเข้าไปที่แอป Play Store พิมพ์ แอร์ บี เค เค ในช่องค้นหา กดรับ กดติดตั้ง ใส่ชื่อสถานที่ ว้าว เพียงแค่นี้ก็สามารถตรวจคุณภาพอากาศได้แล้ว
วันนี้ที่ราชบพิธมีคุณภาพอากาศอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่า PM สองจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ใน อาร์บี News
อาร์บี News